คำถามพิเศษนี้จะทำให้คุณเจริญตลอดครับ ใช่ครับ ถ้าคุณมีปัญหาว่าเอ้ยเราทำไม่ได้จะทำยังไงมันไม่ work คุณถามคำถามนี้ครับ เดี๋ยวผมจะเฉลยนะเป็นคำถามอะไร เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างก่อน เวลาผมเริ่มกิจการมาใหม่ๆอะเราก็คิดนะว่าเฮ้ยไม่รู้มันจะทำได้ไหม เพราะว่ากิจการผมเริ่มในโควิดเลยอะวันที่หนึ่งเลยอะของโควิดอะเราเริ่มแล้วเราไม่รู้ว่าเฮ้ยจะทำได้ไง ผมก็ออกมาจาก job แล้ว เรามาเริ่มกิจการนี้ประมาณ ห้า ปีแล้ว เราก็กลัวมากไม่รู้จะทำได้ไหมเศร้าที่ สอง เราก็ไม่รู้ว่าจะปิดการขายได้ไหม เราคิดไปหมดเลยอะครับ อีกอย่างหนึ่งเวลาเรามาใน TikTok เรามาใน Facebook เราก็กลัวมากว่าเฮ้ยเราจะทำเราจะทำได้ไหม แล้วผมถามคำถามนี้กับตัวเอง แล้วคำถามนี้ทำให้ผมทำได้ เปิดกิจการมาแล้ว ห้า ปี สร้าง Facebook มาสร้าง TikTok มาหลายคนถามคำถาม ผมตอบคำถามได้หมดเลยตอนนี้ใช่ไหมทำไมครับคำถามหนึ่ง จากวันนี้นะครับ ถ้าคุณเกรงว่าคุณทำไม่ได้ คุณไม่มีกำลังใจ คุณคิดว่ามันไม่ work ว่ะถามคำถามนี้คำถามนี้คืออะไรครับเดี๋ยวผมจะ